สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีเพื่อนๆ Mastermind ของครูเอริสนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ เสียงดังอีกแล้ว ครูเอริสก็นั่งอยู่ในรถเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้วนะคะ ว่าครูเอริสออกมาไลฟ์สด ว่าครูเอริสออกมาไลฟ์นะคะ ตอนแรกว่าจะเอา5 โมงเย็นแต่ว่าพอดี5 โมงเย็นจะเรียนทีทีนะคะเพื่อนๆค่ะครูเอริสเลยออกมาก่อนนะคะ กลัวเสียเวลานะคะเพื่อนๆค่ะ กลัวเสียเวลาครูเอริสเลยออกมาก่อน แล้วก็ตอน5 โมงก็จะได้เรียนทีทีแบบสบายใจนะคะเพื่อนๆค่ะครูเอริส เรียนอยู่ตลอดเวลาทั้งเรียนทั้งสอน และก็ หาประสบการณ์อยู่ตลอดเวลาทุกๆวัน โดยที่ครูเอริสไม่เคยหยุดยั้ง โดยที่ครูเอริสไม่เคยเหนื่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเซราคนรวย คนรวยมาแล้วครูเซรา Mastermind สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการครูเซรา Mastermind ของครูเอริส Mastermind รวยรวยสวยสวยครูเซรารวยรวย คนรวยรวยมากรวยทั้งจิตวิญญาณ รวยทั้งน้ำใจ รวยคือรวยทุกสิ่งทุกอย่างสะสมบุญรวยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วพี่ชู สวัสดีค่ะ พี่ชู พี่ชูก็รวย รวยการหาคู่รวยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พี่ชูขารวยการ หาคู่ <laughs> ก็คือวันนี้ไปหนองบัวลำพูมาค่ะครูเซราขาไปหนองบัวลำพู ก็คือไป หาลูกค้าไปเยี่ยมลูกค้า ไปเยี่ยมลูกค้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะครูเซราคนรวยรวยคักรวยแน่กับครูเซราคนรวยนั่นแหละค่ะก็คือไปเยี่ยมลูกค้าแล้วก็จอดรถเหมือนเดิม จอดรถพูด ให้เฮียลง ไปทำงานจอดรถพูดเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ครู พี่ชูก็บอกขอบคุณมากค่ะครูเอริสขอบคุณพี่ชูทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามของเพื่อนๆคือครูเซราครูเซราคนรวยแล้วก็พี่ชูคือติดตามครูเอริสครูเอริสก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามของทุกๆท่าน วันนี้ว่าจะไป5 โมงเย็นว่าจะขึ้นไลฟ์5 โมง แต่5 โมง ครูดาริต้านัด TikTok ก็เลยจะได้เรียนตอน5 โมงเย็นก็เลยเอาก่อนกลัวเสียเวลานะคะ มาให้ ค่ะวันนี้มาให้หน้าเพจฟรีๆแพงๆเลยนะคะ ลูกศิษย์ครูเซล่ามาให้หน้าเพจฟรีฟรี ฟรีแพงแพงเลยนะคะสี่ความลับให้ไลฟ์สดเก่งค่ะพี่ชูขาสี่ความลับให้ไลฟ์สดเก่ง นะคะ ก็คือ น้ำเสียงต้องชัดเจน น้ำเสียงต้องชัดเจน อารมณ์ น้ำเสียงต้องชัดเจนนะคะ น้ำเสียงต้องชัดเจน อย่างที่เราจะพูดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดี อันนี้เราก็ต้องพูดสวัสดีให้ชัดเจนเลยไม่ใช่รัวๆรวบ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 ไปอย่างนี้นะคะ โดยเพื่อนๆจะไม่รู้เรื่องเหมือนน้ำเสียงชัดเจน เราพูดสิ่งไหนก็ เขาจะได้รู้เรื่องเราว่าเราพูดอะไรมั่ง และก็ยังไงมั่ง สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา รับชมครูเอริสนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครูเอริส ครูเอริสอาจจะวางไม่ค่อยสวย ถ้าน้ำเสียงคนไหนที่ใครไม่ชัดให้กัด เขาแตงกวาค่ะเขาให้กัดแตงกวาครูเอริสหามุม เขาให้กัดแตงกวา คำพูดจะได้ชัดเจนจะได้ชัด ถ้อยชัดคำนะคะ เพื่อนๆค่ะ ให้กัดแตงกวา ให้กัดคือวันนี้แต่งหน้าไปหลายที่ตาเตอก็เลยเยิ้มเลย สวัสดีค่ะครูเอลลี่ขาสวัสดี มาเตอร์ ครูเอริสสวัสดีค่ะลูก ดี เอริสก็มาแบบรัวๆเหมือนกัน เอริสก็อยู่ที่บนรถ สวัสดีค่ะครู เจนนี่ค่ะสวัสดี อันนี้ก็คือ mastermind อันนี้ก็คือหนึ่ง เจนไม่ใช่พูดว่า สวัสดีค่ะครูแอร์กว่าจะนะคะ น้ำเสียงเราต้องชัดเจนนะคะ น้ำเสียงที่ไปออกมาต้อง สวัสดีอัญญาอันนี้คืออัญ ญาถ้าใครเสียงไม่ชัดเจนแนะนำให้ไปกัด แตงกวา กัดแตงกวา หรือกัดผลไม้อะไรที่มันนุ่มๆกัดผลไม้อะไรที่มันนุ่มๆโดยไม่ให้ เสียปากเรานะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใจได้สวัสดี เควิน อาจจะไม่ได้อ่าน คอมเมนต์ อ่านก็อ่านอยู่เหมือน ก็แล้วก็สอง การอ้าปากให้กว้าง ครูพี่ชูอ้าปาก อย่างนี้นะคะ สวัสดี ครูเควินค่ะสวัสดีค่ะ คืออ้าปากให้กว้างนะคะ ก็คือสองความลับให้ไลฟ์สดเก่งอ้าปากของเราให้กว้างมันจะ เต็ม พลังงานจากปากเราก็ออก สวัสดีค่ะ ให้กว้างนะคะ คือข้อ อย่าพูด อย่าบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเดซี่ ไม่ได้ เราจะฟังไม่เข้าใจหรือสวัสดีค่ะคุณเอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ ค่ะเราต้องสวัสดีค่ะครูเจสวัสดีค่ะพี่ชูสวัสดีค่ะครูเอลลี่สวัสดีค่ะ บินสวัสดีค่ะครูเดซี่สวัสดีค่ะครูอัญญาเราต้องเน้นเสียงด้วยนะ คือการพูดในไลฟ์สดให้ชัดเจนนะคะสวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดี ค่ะครูเอลครูพี่ชูครูเดซี่ อันนี้ไม่เอานะคะเพื่อนๆค่ะพูด มันจะทำให้ บุคลิกภาพเราไม่ดีค่ะเพื่อนๆเราต้องพูดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครูคนสวยคนรู้ ทุกคน เรา แบบน้ำเสียงเราให้ชัดเจน และสี่พูดกล้ำ พูดควบกล้ำครูเอริสเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ควบกล้ำเลยค่ะ พูดควบกล้ำ อย่างรักครูเอลลี่รักครูเควิน รักครู รักพี่ชู รักครูเด ซี่ รักครูเซ รักครูเจนนี่ ครู ซ่ารักครูอาริต้า รักครูฮาน่า รักครูเรน่า รักรักคือคำว่ารัก รัก ทุกคนรักทุกท่าน รักให้มั่นใจไปเลยนะคะถ้า เสียงเราก็ น่าฟัง นะเพื่อนๆค่ะเสียง ก็จะน่าฟังทำให้ทุกคนที่เข้ามาฟังเราทำให้เสียงเรา เสน่ห์นะคะทุกคน ทำให้เสียงเรามีเสน่ห์ เป็นจะโคนอย่างวันนี้ครูเจนนี่สอนทำอาหารก็คือทำไปแล้ว อาหารมีอะไรบ้างก็คือมี ทุกอย่างเลยไข่เจียวไข่ทอดต้มจืดก็คือ ผัดต้มก็ คือให้ครูเจนนี่เลยนะคะ คือรัก รักรักครูแอลลี่รักครูเจนนี่รักครูอัญญา วินรักครูเซรารักทุกครูทุกท่านนะคะที่มา ครูรัก เพื่อน mastermind รัก รักคือ เรือ เลือก เลือก รัก ก็สายชอ โซ ชายชายอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราต้องดู พวกให้ดีรอเรือรอ รักกับรัก รักเธอจังเลยรักเธอจังเลยเหมือนกันนะคะคำความหมายมันก็ เปลี่ยนแปลงไปคือคำพูดควบกล้ำของเราคือคำพูด ไปนะคะเพื่อนค่ะ ก็คือวันไหนครูเอริสก็จะอยู่แต่ในรถเนาะชีวิตกินนอนอยู่แต่ในรถเนาะค่ะ mastermind ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้แหละเพราะครูเอ ต้องใช้ไงคะอยู่บนรถเพราะเอริสไม่ใช่ ลูกยาย หลานยายอ้างแล้วก็เพื่อนยายคะครูเอริสคือทอทอทอคือทำทันทีทำเลยนะคะเพื่อนๆเราต้องทำเพราะเราออกมาวันไหนที่เราออกมาหน้ากล้องวันไหนที่เราออกมาเห็น mastermind วันไหนที่เราออกมาโชว์เรา ค่ะเพื่อนๆค่ะคุณ โอ้อยู่บนรถค่อยไลฟ์ เราก็ว่างก็จริงอยู่แต่เราอาจจะไปติดอย่างวันนี้ครูดาริตาที เราก็ต้องดูมั่งเพราะเราต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เราเรียนรู้อยู่ เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าสิ่งไหนที่เราไม่รู้ คือไหนที่เรารู้คือมีค่าที่สุดเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้ก็แต่งหน้าแบบ ปุ๊บปุ๊บ ไปแล้วกลับมาคือทำหลายครูเอลิสทำหลายอย่างมากทั้งไปของไปหาลูกค้าแล้วทั้ง ไลฟ์ทำคลิปทำอะไรครูเอลิสทำ ครูเอลิสทำคนเดียวหมดเลยครูเอลิสอายุ54นะคะ แต่ครูเอลิสทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่างคือดู น้องแล้ว ทุกอย่าง ไปส่งของไปอะไรยังไง ทำเองหมด แล้วก็การเตรียมไลฟ์สดการอะไร คือหาข้าวหาปลาให้คุณแม่ครูเอ คุณแม่อายุ 85 ครูเอริสก็ทำคนเดียวหมด วันนี้ก็ไม่ได้จ้างคนมา รีบไปรีบกลับ พรุ่งนี้จะไปบึงกาฬ พรุ่งนี้ถึงจะจ้างคนมาดูแลยายวันละ บาท พรุ่งนี้ถึงจะคนมาดูแล ยายพรุ่งนี้ครูเอริสไปบึงกาฬต้องจ้าง นะคะ ครูเอริสไปคนเดียว เอ้ยไปกับ สามีแต่ว่าครูเอริสอะไรเกี่ยวบนออนไลน์เนี่ยทำคนเดียวทั้งออนไลน์ครูเอริสทำ เดียวนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วแชร์ให้ครูเอริสด้วยนะคะ เพื่อนค่ะแชร์ ให้ครูเอริสด้วย แชร์ให้ครูเอริสด้วยครูเอริส พูดนะคะ มีแต่พูดไม่ได้แชร์พูดแล้วมา ให้เราเอง ความ เสียงชัดเจน อย่างพี่ชูค่ะ ครูแอลลี่ค่ะ ครูเคนวินค่ะ ครูเดซี่ค่ะ ครูเจน อันนี้คือเสียงของเราชัดเจนนะ เราพูดแต่ ของเราให้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำนะคะ เพื่อนๆเรา ให้ชัดเจนครูลิซ่าค่ะ แบบนี้เราต้องพูดให้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราจะไม่ได้เสีย โอกาสที่ว่ามีคนมาฟังเรา แต่ไม่ใช่ว่าจะให้เป็นพูดอย่างเดียวได้ ถ้าเราพูดเป็นภาษาอื่น เข้ามาแบบว่าภาษา สวัสดีจ้า ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปายทุกผู้ทุกคนสวัสดีจ้า สวัสดีมื้อนี้ครูเอ มาแล้วจ้า มาหาครูเอ มื้อนี้ครูเอริสมาแล้ว แล้วก็ครูเอริสมาให้ แพงให้แต่ แบบว่าลูกก็ได้หรือบ่ลูกก็ได้จ้ามื้อนี้พากันมา ช่องเด้อจ้ามื้อนี้สิ แนวดีๆ แนวแพงๆ อันนี้คือพูดแต่ละภาษานะคะ เพื่อนๆมา ครูเอยก โลกก็นิยมพูดภาษาอีสาน อยู่ที่ประเทศนอกพวกอะไร ภรรยามาดามอะไรมาดาม ต่างชาติต่างประเทศมี ส่วนมากคนอีสานแล้วก็สามีก็จะพูดตามภรรยา มาดามจังสั้นจังซี่อะไร เป็นภาษาที่ เพื่อนค่ะ มาสเตอร์มาค่ะ ทุกภาษาทุก ชาติศาสนาก็ ยอด เหมือนกันหมด แล้วแต่ ว่าจะ ชอบยังไงแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ความชอบของแต่ละคนพูดชัดเจนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ การอ้าปากให้กว้างนี้ หรือพลังเราจะออกมานะเพื่อนๆค่ะการอ้าปากให้กว้างน้ำเสียงหรือพลังเราจะออกมา คือจะออกมาจะมีพลัง จากคนที่พูด มาแย้มมาแย้มมาแย้มมือนี่สิไปใส่เนาะสวัสดีจ้า นี่คุณเอริสมาแล้วเด้สวัสดีจ้า จากคนที่พูดประมาณนี้ แล้วพอ เห็นมีเลยใช่ไหมคะมันพูดไอ้ อย่างนี้ มันไม่มีพลังเลยจากการ อย่างถ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเอ วันนี้ครูเอริสมาแล้วอันนี้คือมีพลังมากนะ อ้าปากของเราการอ้าปากเราก็คือการทำให้เรามีพลัง โดยที่เราไม่ต้องใช้อะไร ค่ะมีพลังแล้วก็พูดจาฉะฉานแล้วก็มัน ทำให้เราหัวใจพองโตว่าการอ้าปากกว้างลมก็จะเข้าทางปาก นะคะเพื่อนๆค่ะลมเข้าทางปาก แล้ว มันก็จะทำให้หัวใจเรา มี พลังพูดเสียงดัง เข้า ค่ะ อ้าปากกว้าง เข้าปอดแล้วทำให้ เราเสียงดังได้ฟัง ไม่ใช่ดังแบบ มั่วๆนะคะเสียงดังฟัง ก่อนนักร้องที่เขาจะขึ้นร้องเพลงเขาต้องอ้าปากให้กว้างก่อนเห็นไหมคะเขา จะปอดโตคืออา อย่างนี้นะ อนค่ะ ขึ้นมาเขาจะบริหารปากก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ เหมือนกัน เพราะพวกเรา ใช้ การพูดพวกเราใช้เสียงในการ พวกเราตื่นมาก็ต้องมา ปาก อันนี้คือการออกกำลังกายปากนะคะ เพื่อนๆค่ะ คืออาการออกกำลังกายปากคือการอ้าปาก อ้าปากให้ดัง คือการอ้าปากของเราให้กว้างเพื่อที่ ปอดเราจะได้โตค่ะเพื่อนๆเพื่อที่ปอดเราจะได้โต และเราจะได้มีพลังในการ เราจะได้ไม่เหนื่อย นะเพื่อนค่ะเราจะได้ไม่เหนื่อยขอบคุณพี่ชูมากนะคะขอบคุณครูอัญญาด้วยค่ะขอบคุณครูอัญญาด้วยถึงแม้ ตอนครูเอลิสไลฟ์สด ครูเอลิสก็ขอบคุณที่มาดู กันค่ะแต่ยายาค่ะตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวให้ครูเอลิสพูดอีกก่อนนะคะครูเอลิสพูดอีกสักหน่อยก่อน เพราะยังไม่เสร็จตื่นมาตอนเช้า พอเราออกมาเราไม่ แต่จะบริหาร หน้าตาร่างกายนะเราต้องบริหารปากด้วยเพื่อให้ได้เราปากกว้างๆแล้วก็ได้ให้ปอดเราโตเพราะเราใช้เสียงทุกวันใช่ไหมคะในการไลฟ์สดต้องใช้เสียงทุกวันนะคะเพื่อนๆเราจะได้มีพลังมีกำลัง โดยที่เราไม่ต้องใช้อันอื่นมาบำรุงเลยคือการ ออก บริหารปากเราค่ะเพื่อนๆค่ะบริหารปากของเรานี่แหละเราจะได้มีพลังนะคะเพื่อนๆค่ะ คือการ ใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้สี่แล้วก็ออก เสียงคือออกเสียงควบกล้ำรอเรือรอลิง ออกเสียงให้ชัดเจน กันแล้วเขาจะมา พูดอย่างนี้น้ำเสียงมันก็แตกต่างกันแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะน้ำเสียงมันก็แตกต่างแล้วก็คือการของเราให้ มีระยะมีพูด สูงพูดต่ำพูด สูงขึ้นคือ ค่ะ นาสวัสดี ครูแอนนาครูเอริสก็ไปดู ตอนครูแอนนาดูสดไม่เห็นเด้งขึ้นทักวันเลยนะคะครูแอนนา ครูเอริสก็จอบครูแอนนาอยู่นะคะคือครูเอริสจะติดตามเพื่อนเพื่อน mastermind ทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนเพื่อน ครูเอริสจะติดตามทุกๆคน เพราะว่าครู mastermind คือหนึ่งเดียวคือทุกคนคือกำลังใจซึ่งกันและกัน ทุกๆ โดด เราต้องลงด้วยใช่ความใจ เราต้อง นะเพื่อนๆขาไม่ใช่วางใจ เราลงมือทำด้วยเราต้องไม่ติดไม่อ้างไม่เลื่อนไม่ผัด นะคะเพื่อนๆขาเราทำอะไรมาเราขึ้นเลยเรา เลย เราเอามา จากครูเอ เอาสี่ความลับมาแบ่งกันให้ไลฟ์สดเก่งคือเราต้องยังไง คือหนึ่งคือให้ชัด การพูดจาให้ชัด ปาก อ้าง เรือ ควบกล้ำ แล้วพูดแบบไหน ต้องทำได้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วอีก เอลิสแนะนำให้ไปกัดแตงกวาแล้วพูดไม่ใช่กัดแล้วกินเลยนะคะกัดงับงับงับ กินเลยไม่ใช่กัดแตงกวาอยู่แล้วพูด พูดมันจะทำให้เสียง เราชัด ที่คน ครูส ปัน สาลีครูเอดีใจใจ ชมยินดีกับครู สานะคะ ครูเอดีใจชมครู สาที่มี เดี๋ยวครูเอลิสหาแป๊บหนึ่งไม่ได้แชร์เลย ครูสาลีมีลูกศิษย์ครูเอลิสดีใจ มากเลยค่ะ ที่สุดที่สุดเลย ให้สี่ความลับ ครูเอริสไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้แชร์นะคะแชร์ให้ครูเอริสด้วยนะคะ แชร์ให้ ด้วย คนสวย คนเก่งขอบคุณครูพิสา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูพิสาลีขอบคุณครูแอน ขอบคุณชู คุณพี่ชูมากมากมาย ว่าไลฟ์5 โมงค่ะครู เดี๋ยวมันจะมีงาน เดี๋ยว ก็เลยจัด บท จะได้เคลียร์เสร็จจะได้สอนนะคะ มาให้ ความลับให้เราเก่งก็คือ ของเราค่ะการ เราใช้เสียงทุกวันใช่ไหมคะ พี่สาลี่คะ ครูพี่สาสุดยอดมากเราใช้เสียงทุกวัน บริหารปากด้วยนะคะ เราต้องบริหารปากด้วย บริหารปากของเราให้ลมเข้า ให้ตัวจะได้พูด มีอะไรนะมี ปอดจะได้พองๆเราจะได้พูดจาชัด พูดจาแบบว่าเป็นถ้อยคำชัดเจนไม่อื้ออ้า คือไม่อื้อไม่อ้าคือ คำชัดเจนนะ สะดุด โอ้สุดยอดมากๆค่ะ ดีขึ้นหรือยังคะ ดีขึ้นหรือยังคะครูขา ดีขึ้นหรือยัง กดหนึ่งให้สวัสดีค่ะสะดุด สะดุดใช่ไหมคะ อยู่บนรถ สะดุด ดีขึ้นหรือยังคะคุณการระวีเขียวอ่อนสวัสดีค่ะสวัสดี รับสู่เพจครูอาทิตย์นะคะใครชาคะสวัสดีค่ะลูกอีควาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกอีควานลูกอีควาน คนเก่ง เลิศคนเลยนะลูกอีควาน เก่งคนเลิศคนเลอคน perfect มาก คน แบบว่า สุดถ้าเกิดอายุเกินไปกว่านี้อีกสี่ จะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะลูกโอ้สุด ใช่ไหมคะ สะดุดสะดุด สะดุด ถ้าวันนี้สะดุด นี้ก็ขอจบ แค่นี้นะคะทุกท่านค่ะ พรุ่งนี้ครูเอริสจะออกมาให้ใหม่ นะคะและอย่าลืมตาม ครูเอริสนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจครู นะคะขาอย่าลืม พรุ่งนี้ครูเอริส แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้นะคะเพื่อน อย่าลืมแชร์ให้ครูเอริสแล้วก็เอริสขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณทุกทุกคนทุกท่านทุกทุกลูกกระตา ครูเอริส 8,000 ลูกกระตาทั้งที่ลูกกระตาที่เป็นมนุษย์ หรือลูกกระตาที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์หรือลูกกระตาที่เป็น สิ่งที่คอยช่วยค้ำจุนครูเอริสที่อยู่ในรถคันนี้ด้วยคือสิ่งที่อยู่ในรถคันนี้ด้วยที่ ช่วยค้ำจุนครูเอริสให้สำเร็จให้สำเร็จ เวลาและก็ให้ร่ำรวยตลอดเวลาครูเอริสขอบคุณ มหัศจรรย์สิ่งลี้ลับ ที่ช่วยครูเอริสมาตลอดทั้งดวงมนุษย์ก็ดวงตาที่ทุก มองเห็นครูเอริสตรงนี้ ทุก คนทุกท่านที่มาดูดีหรือยังคะดีขึ้นหรือยังวันนี้สะดุดค่ะวันนี้สะดุด พรุ่งเอริสออกมาให้ใหม่แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ครูเอริส จากหัวใจของครูเอ สิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่รอบ เอริสในรถคันนี้ที่คอยช่วยค้ำจุนช่วยหนุนจุน ครูเอริสให้สูงสูงขึ้นทุกวัน โดยการที่ไม่เคยมีวันไหนที่ลงมีแต่สูงสูงครูเอริสขอบคุณมากๆนะคะ แล้ววันนี้ครูเอริสไปแล้วเพราะเน็ตสะดุดค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมติดตามครูเอริสอีกนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ